ต่ายชุติมาโพสต์คลิปโมเมนต์ทิมพิธายิ้มหวานถ่ายคลิปขณะลูกสาวพิพิมทำการแสดงอูคูเลเล่แฟนๆคอมเมนต์กระหน่ำแม้จะจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันไปแล้วแต่อดีตคู่รักต่ายชุติมาและทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ยังคงสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวน้องพิพิม โดยก่อนหน้านี้เคยมีการแชร์ภาพโมเมนต์พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ทำเอาหลายคนเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันทว่าต่างฝ่ายต่างออกมายืนยันแล้วว่าไม่คิดหวน return เพราะสถานะพ่อแม่ในตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วอีกทั้งทางด้านต่ายชุติมาเองก็เปิดใจว่า มีหนุ่มที่กำลังดูใจกันอยู่ด้วยเรียกว่าดับฝันแฟนคลับที่คอยเชียร์อยู่ในตอนนี้ โมเมนต์อบอุ่นพ่อแม่ลูกทานข้าวด้วยกันก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆที่เชียร์ให้คู่ต่ายทิมปลื้มใจเมื่อชาวติ๊กต็อก คนหนึ่งได้ออกมาแชร์คลิปที่ได้เจอต่ายชุติมาและทิมพิธาได้พาลูกสาวน้องพิพิง มาทานข้าวด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา3คนพ่อแม่ลูก โดยในคลิปจะเห็นว่าทั้งสามได้นั่งทานข้าวด้วยกันอย่างอบอุ่น อีกทั้งยังมีโมเมนต์ที่ทิมพิธาถือโทรศัพท์ถ่ายภาพร่วมกัน3คนแถมยังมีคลิปที่ต่ายพาน้องพิพิมมาส่งให้ทิมพิธาก่อนจะเดินแยกออกไปซึ่งก็มีชาวเน็ตก็สังเกตว่าทิมพิธาได้หันไปมองต่าย ก่อนที่จะเดินลงบันไดเลื่อนอีกด้วยซึ่งภายแฟนๆก็ได้ทราบว่าวันนั้นทั้งคู่ได้ไปดูน้องพิพิม ทำการแสดงการอูคูเลเล่นั่นเองต่ายชุติมาโพสต์คลิปทิมพิธายิ้มหวานให้ลูกสาวล่าสุดต่ายชุติมาก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเพราะได้ออกมาโพสต์คลิปที่ทิมพิธายิ้มหวาน ขณะกำลังถ่ายคลิปลูกสาวน้องพิพิมทำการแสดงอูคูเลเล่บนเวทีร่วมกับเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าคุณพ่อนั้นภูมิใจในตัวน้องสาวมากๆงานนี้แฟนต่างปลื้มใจ ที่แม่ต่ายได้เผยโมเมนต์น่ารักๆของทิมพิธาให้แฟนๆได้เห็น ซึ่งแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำอาทิยอมใจพ่อเลยเรื่องลูกสามารถแบ่งเวลาให้ได้เสมอ ขอบคุณที่แบ่งปันช่วงเวลาดีๆของครอบครัวนะคะติดตามและให้กำลังใจครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์เสมอ พ่อแม่น้องๆแต่ละคนอมยิ้มกันทุกคนเลยรู้สึกถึงความรัก อบอุ่นทั้งคุณแม่คุณพ่อเลยค่ะพี่พิมคือดวงใจของทั้งคุณทิมคุณต่าย รอยยิ้มของพ่อกับแม่คือลูกรอยยิ้มของลูกคือพ่อกับแม่ อบอุ่นที่สุดขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะความเป็นพ่อแม่ยังคงอยู่เพื่อลูกสาวของเรา